ฝามาดิ ฝาหลอด อยู่นี่นะ
อันนี้งานเจ้าพ่อเขาใหญ่ มาดูบ้างมาเดี๋ยวคนเต็ม ล้านกว่าคนอ่ะอยู่นี่หมดอ่ะ
ป้าหนาวค่ะป้าหนาว ป้าหนาวได้ยินไหมคะ
เดี๋ยวเขาจะโทษว่า พวกเราจัดงานแล้ว
ป้าหนาวหายไปไหน
กีดขวางนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้เราออกตัวก่อนนะครับเราออกตัว
เดี๋ยวฝั่งนี้เราก็ จะเริ่มการ จะดำเนินการต่อไป
ให้มาขยับรถกันด้วยนะครับด่วนเลยนะครับ เจ้าที่จดรายชื่อทะเบียนให้ผมครับจดทะเบียนให้ผม
ไหนเรียบร้อยก่อนจะได้รับข้าวก่อน
เด็กๆรอดอช่วยยกไปด้วยยังอีกลัง ยกไปเลย
งาน เจ้าพ่อเขาใหญ่งานใหญ่ครับ
ไปวางข้างหน้าก่อนนะครับอาหารวางไว้ข้างหน้าก่อน ที่เหลือนั่งลงครับที่เหลือนั่งลงเลยครับลูก
แค่หาอะไรล่ะ
นั่งลงเลยครับนั่งลงเลย
จัดมายืนอะไรก็ไม่เอา
งานใหญ่งานใหญ่ นี่ครับ ประเพณีไหว้เจ้าเขาใหญ่ภาคประชาชน ปี69 2026 มกราคมนี้
ประกาศนะครับประกาศ น้องมะนาวน้องมะนาว
ดูเพื่อนๆก่อนนะครับ มากันพร้อมยังครับลูก นั่งลงครับนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงเลยครับนั่งลงเลย
คนล้านเจ็ด อยู่นี่หมดเลย
นั่งครับนั่ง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 
งานใหญ่งานใหญ่งานใหญ่มากถ้าไม่มาก็แปลกอะเด็ก ไม่มาก็ไม่ใช่คนเขาใหญ่
ลงเลยครับนั่งลงเลย
เขาใหญ่ลุงเฉย
เรียบร้อยค่ะ พักไหนเรียบร้อยก่อนจะได้รับ
ลุงเฉยก็คน ลุงเฉยเขาใหญ่อะ
ตอนนี้มีคน นะคะ
นี่ไอชิม
เขาเห็นว่าเรา เขาจะให้เงินรางวัลคนละ100 บาท
คนล้านเจ็ดอยู่นี่อะ คนมาก็มาตรงนี้คนจะไปก็จะไปตรงนั้น เข้ามาแต่เมื่อคืนนี่มา มีงานแต่เมื่อคืนนี้ ที่ลานราชสีห์ คนเพียบเลยเยอะไปหมดเลย
พี่หนุ่ยปล่อยรถเลยพี่หนุ่ย เฮ้ย ไปเลยครับไปเลยครับไม่ต้องคุย
คน1,700,000อยู่นี่หมดเลย อ๋อเขามีของแจกครับของกินเพียบเลย ของกินทั้งนั้นโรงทานเพียบเลย อ๋อเหรอไปไหว้นู่นก่อน เออ เยอะดิ
เอาระวังรถด้วยครับระวังรถด้วย
ใช่ เออก็อยากมาเนาะ นี่ปีใหม่ปีครั้งแรกเลยในรอบ3 ปี ไม่ได้มาไม่เคยมางาน แต่ปีนี้มาแล้ว นั่นเข้ามาไกล
กัดไปซื้อดอกไม้เทียนน่ะมาชุดหนึ่งน่ะ
เช้าให้ลูกน้องขับมา
เห็นไหม งานใหญ่งานใหญ่ คนมาเพียบเลย เยอะแยะไปหมด คนมาไหว้ก็มาไหว้นะครับวันนี้งานประจำปี
ครับจบไปแล้วนะครับ พระเขาใหญ่ รำบวงสรวงเขาใหญ่ เจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ รถทะเบียน5489เป็นของท่านใดนะครับช่วยขยับรถท่านนิดนึง รถออกไม่ได้ครับติดรถท่านนะครับขยับรถนิดนึงนะครับทะเบียน5489นะครับของท่านใดช่วยขยับรถนิดนึงนะครับ
ดีนะเนี่ย ยังมีสัญญาณ ข้างบน
เอายายตุ้ยจ้ามันจะลงคนเยอะ เดินตามยายก็เดินตามยายไป
แค่นี้วันนี้
โอ้ยคิวยาวเหยียดเลยค่ะ
<laughs> เอาแค่นี้นะ จุดเทียนจุดธูป แค่ไหนก็ต้องเอาแล้วครับเพราะว่า มีเวลาน้อย มันเยอะต้องรีบไป
นี่เลยไหว้ตรงนี้เลย ต้องไปไหว้ข้างล่างว่ะ
ไป
มาค่ะ
ข้างล่างนี่ข้างล่าง นี่ไว้นะ
นี่ไงภาษาอยู่นี่เนี่ยยืน
ไป
ถ่ายรูปสวย
อธิษฐานครับ เดี๋ยวขออนุญาตอธิษฐานก่อน
เขาสูงถึงเมืองสวรรค์ที่คนกล่าวขานเรียกกันว่าเขาใหญ่ ตำนานผู้เฒ่าเล่าไว้ผู้คนล้มตายเพราะแรงอาถรรพ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุนายะตะวาเสยังนะเส ปุนายะตะวาเสยังนะเสปุนายะตะวายังนะเส
จะถ่าย
เดี๋ยว
หรือจะถ่ายรูปไง ผ่านไลน์อยู่เนี่ยแหละ
ใช่ เดี๋ยวตรงนี้นะเดี๋ยวไปเทียบก่อน รู้ได้ไงท่านชอบเล่าวะ <laughs> อ้าวขอพร ครับขอให้มีความสุขครับปีใหม่
ฝูงปลาแหวกว่ายน้ำเย็น อนุรักษ์พื้นป่าและเขาภูมิลำเนาของเราได้เป็น
เห็นไหมเงี้ยชัด
มรดกโลกให้ตามเกณฑ์ดงพญาเย็นไทย
ไปก่อนไปแล้วค่อยออก
เป็นพญาไฟ
อ่ะมา
เอานะ
ก็ประหลัดจางคนบ้านในสมดังใจ เจ้าพ่อเขาใหญ่ เดินทางขึ้นลงปลอดภัย ขอพรมีโชคมีชัยสดใสเจริญรุ่งเรือง
ถ่ายให้รักบ้างเนี่ย
ประหลัดจาง
ถ่ายให้รักบ้าง
สร้างเชียง
เออ
สร้างไว้เจ้าพ่อ เขาใหญ่ นักรบชายชาติทหารจากโจรร้ายหนีภัย จับตายมิให้ก่อ
กดไป
เวร
มันไม่ออกกดถ่ายรูป เดี๋ยวปิดหน้าไม่เห็นหน้าด้วย เดี๋ยว พ่อไม่ได้ไปกราบแล้วอะ ถ่ายก่อนที่ถ่ายไปให้เขาแป๊บนึงถ่ายไปตรงป้ายอ่ะ ถ่ายตรงป้าย
ใช้ตรงเนี้ยเหรอ
ถ่ายแค่ตรงเนี้ยเนี่ยถ่ายแค่นี้ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องกดถ่ายถ่ายถือเฉย
ถือเฉยๆอ๋อโอเคอ่ะ
ถือไว้ตรงเนี้ย ไหว้พระ
เสียงระเบิดเปิดเขาเป็นช่องไม้มอนมารองผ่านดงพญาไฟ รถจักรแล่นดังฉักชึกผ่านจนทึกหน้าตาสดใส ต่อมาเขาเรียกปากช่องต่อมาเป็นอำเภอปากช่องจะขึ้นจะลงด้วยทางรถไฟ
โอเคครับเดี๋ยวไปแล้ว คน1,800,000ขอบคุณครับเดี๋ยวจะมาสักการะวันอื่นแล้วกันนะครับวันนี้คนเยอะไปก่อนดีกว่า เราไป กลับก่อนดีกว่าวันนี้คนเยอะ เดี๋ยวกลับมาวันอื่น ขออนุญาตนะครับกลับก่อนครับเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวมาใหม่ ขอบคุณครับ เป็นสุขปลอดภัยนะครับ เออ
วัดวชิราลงกรณ์วัดพระเขามองแต่ไกลวัดป่าภูหายหลงไรสุวรรณสูงวิจัยเอาไปเราไปไปไหว้พระขอ
เห็นปะ ถ่ายเขาเนี่ย
สุขสันต์ชวนกันมาเที่ยวนั่งรถแต่เที่ยวไม่ยอกไม่ยอมผู้คนน้ำใจไม่ตรีโรงแรม
โอเคไปเถอะ เดี๋ยว
เป็นที่พัก
กลับก่อนดีกว่า
เขาใหญ่ไหว้พระประ
คนเยอะ ไม่ไหว
จารย์สร้างอยู่ริมทางสร้างอนุสรณ์ผู้คนชื่นชมกันทั้งโลกบนบานและท่านจะมีโชคหมดทุกหมดโศก
มีทั้งงานอะไรนะ
ทั่วหน้าสถา
แจกข้าว แจกอาหารเพียบ
น
คน1.8 ล้านอะ
เราไปซื้อกินเถอะ
<laughs>
คิวยาวเหยียด
คิวยาวเหยียดเลย ไม่ทันได้ยืนร่วมงานเขาหรอก
ท่องมาอย่าลืมสัญญาสัญญามาสายัน จากปากท่องมาอย่าลืมสัญญาสัญญากันอย่างไร วัดวชิราลงกรณ์วัดพระเขามองแต่ไกลวัดป่าภูหายหลงไรสุวรรณศูนย์วิจัยเอาไปเราไปไปไหว้พระขอ
ไป
พร สุขสันต์ชวนกันมาเที่ยวนั่งรถแป๊บเดียวไม่ยอกไม่ยอมผู้คนน้ำใจไม่ตรีโรงแรมชั้นดีเป็นที่พักผ่อน เขาใหญ่ไหว้พระประหลัดจารย์สร้างอยู่ริมทางสร้างอนุสรณ์ผู้คนชื่นชมกันทั้งโลกบนบานและท่านจะมีโชคหมดทุกข์หมดโศกทั่วหน้าสถาน
ยาวๆไปแล้วอันนี้ คน1.8 ล้าน 1.9 ล้านไปแถวนี้หมด วันงานครับ26 มกราคม 2569
ให้ลูกรู้
งานใหญ่โตมโหฬารเลย ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะแออัด แค่นี้ก็แออัดละ ขอได้มาเดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่เพราะว่า วันนี้คนเยอะ เข้าไม่ถึงตรงไหนเลยเข้าขนาดเข้าไปถ่ายตรงนี้ยังไม่ได้เลย แค่ตรงรูปท่านยังไม่ได้เลย เข้าไปถ่ายรูปท่านยังไม่ได้เลย ทุกทีมาจะไม่พลาดเลย ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ปีแรกเพราะว่ามันปีใหม่นะ ทุกปีไม่ได้มาเลย ปีนี้ปี 2569 เนี่ยได้มาครั้งแรกแล้ว ในรอบ3 ปี ในรอบ3 ปีนะ คน มีโรงทานด้วยเพียบเลย เพียบเลยโรงทานเต็มเลย อะไรอ่ะ
ไปดูดิมีอะไร
กินเหรอ ส้มตำ ส้มตำ
ขนมจีน
โอ้เดี๋ยว โอ้
ค่ะ
มาเบียดเขาทำไมไม่ไหว กาแฟบุญช่วย อาจจะไม่จบไลฟ์เพราะว่า
ได้แล้วเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยว ค่ะ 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 ค่ะ
สองแค่สุดท้ายแล้วหมดแล้ว
ไม่ได้แจกค่ะไว้สำหรับเจ้าหน้าที่ค่ะ
อ๋อป่ะ
เอาหมดหมด
เจ้าหน้าที่ด้วย เจ้าหน้าที่ค่ะ
ไม่ใช่ก็จะซื้อนั่นแหละ ได้ค่ะได้เดี๋ยวไปไหว้
ยังไม่จบไลฟ์นั่นเนี่ย ไปเรื่อยๆ คนไปดูคนข้างหน้านู้นคนเพียบเลยอะ
อย่างเลยตัด เข้าสบงสบาย
ยังไงก็มาถึงที่แล้ว
และยังไม่กลับบ้านไงวันนี้ วันไหว้ไหว้ทุกที่เลยเนาะ
ไม่ได้มาขออะไรนะครับ มาขอแค่มาถึงก็พอแล้ว มาเยี่ยมมาเยียน ยังไม่จบครับคนอีก1.8 ล้านอยู่ที่นี่หมด อัปเดตทีนึง20-30 นาทีถึงจะคุ้ม อัปเดตไปเรื่อยๆแล้วก็ ถึงเวลา เป็นไลฟ์ไป ไปเดินข้ามเลย โอ้ยนางงามเพียบ
ฮัลโหล ฉันมีอะไรจะบอกนะคะ คือถ้าที่มาแล้วมาหาลงทางฝั่งนี้ ฝั่งนู้นมีหมูหารนะคะ3 ตัว ฝั่งนู้น
เขาใหญ่มีดีครับเขาใหญ่มีดี
ค่ะฝั่งข้างเวทีเลยค่ะหมูหันลุงตู่กำลังสับจับจับจับเลยนะคะเจอเลยนะคะ
คนเป็นล้านอ่ะ
ทางเข้านะลูกทางเข้าเนี่ย
เขาเหลือกอไก่รอลิงนะครับ6830จันทบุรีนะครับใครมากับคันนี้หรือว่าเป็นญาตินะครับ
อยู่ซอยนู้น
กระซิบกระซาบว่ารถอยู่กลางถนนคันเดียวแล้วนะครับ
ปีม้า มีร้องเพลงด้วย คนเยอะ ไม่กินแล้ว ของฟรีไม่กินแล้วไปดีกว่ากลับเถอะ กลับครับกลับครับกลับครับพอแล้ว มาดีแล้ว กลับแล้วกลับแล้วพอแล้ว เยอะจัด คนเยอะ แค่นี้ครับ กลับแล้วครับ มันอยู่ชนะ3-2นะครับก็คือรู้เรื่องไหมเนี่ย รู้กันเปล่า ที่4 top 4ครับผม